นี่ครับผม ต้นซา เฮ้ย มาไล่หมาให้นะ เป็นหยังมันสิกัดกันใส่นี่
สวัสดีจ้า ช่องไอ้ทักอินดี้จ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดหยังไงมื้อนี้
ครับผม สวัสดีช่องทักอินดี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิมาต้มปลานิลครับ ปลานิลซื้อมา 115 บาทครับ ทีแรกว่า 100 เขาเจ้าก็เลยว่ามันเกิน 15 เดี๋ยวสิชั่งเบิ่งครับผม บ่ฮอดบ่ได้ชั่งเลย เขาจะจับขึ้นมาให้เลย
โอ้ย ไว้ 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 มันยังบ่ตายเลย
มันบ่ได้เทน้ำออกไง จะได้บ่ โอ้
โห
เปรียบเทียบใส่ฟางดู
ได้ปะ คุณ โอ้ ฟางย่าน
เอามาชั่งกิโล หนักกิโลป่ะ เดี๋ยวเขาออก แมว เกือบพอ 2 โลเนาะ ปลาถึงจะพอ โล 8 ขีดครับผม ปาด สะพอไอ้มัน 115 บาทครับ มันจะมาขายผ่านหน้าบ้านพอดีครับผม แล้วก็สิเอาไปชำแหละเลยครับ ต้มส้มปลานิลโล 8 ขีดครับผม แต่ว่าถูกเกิน อยู่ไอ้ตลาดอยู่บ้านเขาเจ้าขายโลละเท่าไหร่วะ โลละ 100 เหรอ แสดงว่าซื้อ 115 บาทนี่ โอ้ มันจะได้กำไรหลายอยู่ มาขายปลาพันตายครับผม อันตอนแรกเขาก็สิคั่วปลาก่อนครับ โอ้ ตายแล้ว คั่วก่อนนะครับตอนแรก ปลาตัวนี้ปลาแม่พันธุ์บ่นี่ ปลาแม่พันธุ์ดิเนาะตัวนี้เนาะ ปลาตัวกระตูใหญ่เกินตันมาข้างเนาะ ตึกแหที่รุ่นนี้ยันขาดอยู่ครับ อันตัวนี้เขาต้องเอาเกล็ดมันออกกันครับผม ก็สิอาจสิบ่ละเอียดปานใดครับผม คั่วแบบบ้านๆเฮาครับ ถ้าแม่นตัวน้อยนี่ จั่งใส่รุ่นฝ่ามือนี่ บ่เอาเกล็ดออกครับผม สำหรับส่วนตัวให้ดี ให้มันเป็นปลาตามธรรมชาติ บ่แม่นปลาเลี้ยงนี่ ต้มอมโพนเลยครับ แฮ่งแซ่บครับ ต้มขมๆ อำลำ แต่ปลาตลาดที่น่าจะเป็นปลาเลี้ยง บ่รู้ว่าจะเอาหยังเจีย เฮาก็ต้องคั่วสะอาดจักหน่อยครับผม บ่แม่นปลาธรรมชาติ แต่ว่าตัวใหญ่เกิน วานปลาในเนาะ เฮ็ดเป็นสามท่อนเลย มีดก็บ่เข้า นี่ โอ้ บีแตก อื้อหือ คลาสสิกแล้วงานนี้ บีแตก ต้มใส่บีเลย เขาเอิ้นต้มขมๆ หลังจากที่คั่วแล้วครับผม ก็สิแยก ล้างสะอาดสะอาด คั่วแล้วล้างสะอาดสะอาด สิสับเป็นสามท่อนสี่ท่อน แล้วก็สิเอาไปเตรียมเครื่องข้างหม้อ อื้อหือ ครับผม หลังจากที่คั่วแล้วครับ สิสับจักสามสี่ท่อนครับผม แล้วก็สิไปเตรียมเครื่องข้างหม้อต้มน้ำ เฮ็ดน้ำซุปเลยครับที่นี่ นี่ครับผม สิมาเตรียมเครื่องก็สิบักพริก จ่งไว้สองหน่วยบ่ทันหักครับผม ก็สิหักเอาจั่งซี้เลยครับ โปะ เป็นลูกโดดครึ่งหนึ่งครับผม แล้วก็ไอ้ความเผ็ดมันก็สิซึมออกเองครับ ข่าก็สิเป็นข่าหัวน้อยครับผม ข่าน้ำ เป็นข่าที่หอมที่สุดสำหรับไอ้แถวบ้านครับผม มันสิอยู่นำคำ นำป่าครับผม ก็สิมีฮากมันติดนำ หอมคักครับ ถ้าเกิดเฮ็ดแจ่วบองนี่ก็คือแบบ หอม ได้กลิ่นข่าชัดเจนครับผม ข่าน้ำ เอามาแต่นาก็สิใบบักกูด ผงชูรสครับผม แต่บ่ได้ทุบครับ แบะครึ่งจั่งซี้เลย มีฮากมันนำครับผม ติดนำ มันสิเป็นข่าหัวน้อย กินดิบก็ได้ครับผม บ่หืน ข่านี่ มันสิเป็นข่าที่แบบว่าบ่หืนแต่ว่าหอม เกลือ บ่ได้ถ่าย มันนัดกันไว้รถก็ได้ ปึ๊บ นะ อันนี้เป็นน้ำต้ม อันนี้สิเป็นต้นไอ้ซาครับผม ต้นซาเป็นฮากมันครับ แต่ว่าเป็นฮากที่แห้งแล้วครับผม เกลือ ผงชูรส แล้วก็ใบบักกูด ไอ้ฮากซา ต้นซา ไอ้แห้งกับ นี่ครับ ล้างไปในตู้ เพราะว่ามือสะอาด ถ้วยสะอาดอยู่แล้วครับผม กับหัวข่า กับบักพริกหักครึ่ง กับเกลือ ก็ประมาณนาทีบ่ได้ ผมกะเอา กะว่าน้ำมันเดือด เครื่องข่า เครื่องใบบักกูด มันออกแล้ว เราจั่งสิเอาปลาลงครับผม ทีนี้ เพราะว่าจุไฟก่อน ปกติถ้าเกิดเป็นไฟแก๊สก็น่าสิกะนาทีได้ครับผม ส่วนสิลุกก็สิได้เป่าพร้อมครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็สิมาเติมปลาแดกครับผม ปลาแดกก็โฆษณาจนกว่าจะเบิดแล้วครับ โฆษณาให้พี่เพิ่นอีกนำครับผม กะปลาแดกกาฬสินธุ์ครับผม แซ่บนัว ดีคัก นี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็อุดหนุนอ้ายเพิ่นได้ครับผม อันนี้เป็นตัวแทนขายนะผม เบอร์โทรศัพท์กะ 044371861 ครับผม มีฮอดเฟซ ติดต่อไปทางเฟซ ทางไลน์ก็มีครับผม มีเบิดครับผม ผู้ใดสนใจปลาแดก แต่ว่าการันตีว่าแซ่บอีหลีครับผม เฮ็ดแจ่วนี่เข้มข้นเลย ลืมบอกว่าต้มปลาสูตรนี้เป็นสูตรบ่ใส่รสดีครับผม สิเก็บรสดีอยู่ครับ ไอ้ที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็คือ ปรับแผนใหม่ครับผม ใส่น้ำปลาแดกแทนปุ๊บ เอารสดีไปเก็บ พอน้ำมันเริ่มเดือดตามด้วยปลาแดกครับ ปลาแดกกะนี่นะครับ แล้วรอให้น้ำปลาแดก ไอ้คล้ายๆว่าสุกอีกทีหนึ่งครับผม จั่งสิเอาเนื้อปลาตามลงไปครับ กะเอาเลยครับผม ไฟลุกปานนี้ก็สิประมาณ 2 นาทีครับผม ลืมบอกว่าไอ้ไฟเมื่อกี้เนี่ยผ่านมาโดนเติบผม ประมาณ 5 นาทีแล้วก็เอาปลาแดกลงไปอีก ถ่าอีกประมาณ 2 นาทีแล้วก็สิเอาปลานิลลงเลยครับทีนี้ นี่ครับผม ไอ้ปลานิลสิลงพร้อมมะขามครับผม มะขามเปียก บ่แม่นเป็นสูตรเด้ครับ ก็คือลืมครับผม ว่าอยู่ ซิมน้ำเบิ่งมันขาดหยังอย่าง ก็เลยคิดพ้อมะขามเปียกพอดี แล้วก็ตามด้วยหอมแดงน้อยครับผม หอมแดงน้อยก็ล้างสะอาดแล้วครับ เอาฮากมันลงนำ ไป เดี๋ยวจะลงหม้อครับทีนี้ หาลางคนสิว่า เอา คือเอามะขามเปียกลงพร้อมปลานิล บ่แม่นครับผม ผิดสูตรอยู่ครับ ปกติก็น่าจะเอามะขามเปียกลงก่อนนะครับ ลืมครับผม หลายคนอาจสิบ่เห็นแม่นะครับ ก็คือลืมบอกครับผม มือจับเลยดีกว่า แม่เพิ่นไปสอบ กศน. ครับ ก็เลยได้อยู่กับน้องฟางกับน้องเนยครับ น่าสิไปเบิดมื้อ สอบอาวุธ ม.6 ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ ได้บักหลายตอนหนึ่ง ทีแรกว่าสิเอาสามสี่ตอน แต่ว่ามันตอนใหญ่ครับผม ตกแปะ 3 ขีดครับตอนหนึ่ง ลืมบอกอีกทีหนึ่งครับผม ก็คือเห็นบีมันแตกนี่ คือเฮาล้างสะอาดแล้ว เฮาเอาน้ำบีมันที่ปนกับไส้กับอันนี้อยู่ เอาลงนำครับผม ต้มสูตรขมๆ อำลำครับ ลองเฮ็ดเบิ่งผม สำหรับคนกินขม วิตามินครับผม บีปลา ตับ นี่ก็คือน้ำบีนะครับ น้ำบีน้ำตำ ปึ๊บ รับรองบ่มีคาวครับผม เครื่อง โดยเฉพาะข่า ข่าน้ำนี่ หายากจักหน่อยครับ สิอยู่นำโคกนำป่านำคำครับ พอดีย่าเพิ่นปลูกไว้ ทักอินดี้ไปนาก็เลยคือเอามาไว้แต่ดนแล้วครับ พอดีมื้อนี้มีโอกาสมีปลานิลก็เลยคิดพ้อพอดีเลย เข้ากันเป็นหยังครับผม อ่ะ เดี๋ยวสิปิดไว้เลยครับที่นี่ อ่ะ เพิ่งหาฝาหม้อเห็นครับผม ปิดไว้ก็สิเอาแบบว่าสุกแล้วจั่งซิมนิดนึงเทื่อเดียวครับผม แล้วก็กินเลยครับผม ย้ำอีกทีนึงครับ ก็สิมีปลาแดก น้ำปลาแดกครับผม หาลางคนเขามาเบิ่งอาจสิ ก็มีหาลางคนก็เฮ็ดคือกันครับผม แต่ว่าสิบ่ค่อยมีคนใส่ต้มแบบใส่ปลาแดกจั่งซี้ครับผม ก็ใส่ปลาแดก ผงชูรส กับบักขามเปียก กับน้ำปลาก็พอครับผม แซ่บแน่นอน แล้วก็เนี่ยนะครับ คือจั่งทักอินดี้ใส่ลงไปหลายๆอย่าง สมุนไพรเนี่ยก็สิมีหลายอย่างครับผม ข่าก็มี บ่ใส่ตะไคร้ครับผม สูตรในต้มปลาบ่ใส่ตะไคร้ครับผม เพราะมันบ่ถืกกัน ก็สิเบิ่งจากไฟแล้ว ลืมจุ เอา ปิดฝาหม้อไว้แล้ว กะจากไฟก็สิประมาณจัก 10 นาทีครับผม มา 10 นาทีผ่านไป เฮาเบิ่งกันเลย หน้าตามันสิเป็นจั่งใดครับ จั่งมาปรุงนิดหน่อยอีกทีหนึ่ง ผมลดหลายขนาดเลยครับ ปึ๊บ โอ้ นี่ครับผม อันสมมุติว่าเครื่องสมุนไพรเครื่องหอมมันครบ เนื้อปลามันก็สิสีขาวๆนี่แหละครับ มันสิบ่แตกผมครับ ซิมซะก่อนครับผม ขั้นตอนแรก แต่ว่าบักขาม ขาดแต่ส้มอย่างเดียวครับผม แนวอื่นโอเคแล้วครับผม ตีบักขามมันแตกหน่อยก็ตักปรุงเลยครับผม เอาให้มันไปละลายอยู่ในถ้วยดีกว่าบักขาม อู้ ปั๊บ โอ้โห ใส่ โอ้โห สมุนไพร สุดยอดครับผม ลมคือมาตึมๆมาสิเนาะ คือจั่งฝนสิตกเนาะที เอาสิดีกว่าครับผม มา เจอกันอีกทีหม่องนั่งกิน เจอกันอยู่ในถ้วยหม่องนั่งกินเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวๆ อันนี้สิเป็นแจ่วครับผม แจ่วบักนาว เฮาก็สิตักน้ำต้มใส่ ในนี้ก็สิมีน้ำปลาแดก น้ำปลาแดก บักพริก แล้วก็บักนาวครับผม จั่งไปบีบอยู่พุ้นครับผม แต่ว่ารสชาตินี่โอเคแล้ว แล้วผักหอมครับผม หอมแดง เดี๋ยวจั่งสิไปอธิบายว่าเป็นหยังจั่งใส่พร้อมกันกับเนื้อปลา นี่ครับผมจัดอย่างสวยงามเลย ปุ๊บ มีหอดขี้โปมครับ ลืมครับผม มันเป็นลูกย่อยครับ ก็คือระหว่างตอนรอ ตอนปิดหม้อก็คือเห็นขี้โปมตัวหนึ่งครับผม มันเต้นมาก็เลยจับใส่ขี้ถิ่มลงน้ำครับผม ก็สิมีคาน้ำแล้วครับ เบิ่งแล้วก็เบิ่งโต๊ะกินข้าวใหม่ทักอินดี้ครับผม ปึ๊บ ฝนกำลังสิตกห้ำครับผม แต่ว่ามีคันฮ่มครับ กะเฮ็ดเองกับมือครับผม ก็สิหาเก็บตอไม้มาแล้วกะ อันนี้สิเป็นหม่องไว้ถ้าวางของครับผม โต๊ะนั่งกินข้าว เป็นไม้ไผ่กับตอไม้กับไอ้กระจก อันนี้สิเป็นกระจกรถหกล้อครับผม ขอมาจากร้านไอ้ซ่อมครับผม คันเจ้าบ่เอา ก็เลยขอนำมัน เจ้าก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นโต๊ะครับผม เป็นตะแคร่ เฮ็ดเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวง่ายๆครับผม บ่ได้ลงทุนหยังหลายครับ ไป แล้วก็สิตั้งกล้องนั่งกินกันเลยครับผม ข้างหลังก็สิมีแบ็คกราวด์เป็นสวนมันครับผม เห็นบ่
เห็น
ไอ้กดถ่ายได้ไหม
มันมืด ได้อยู่
อย่าว่าได้ว่ากดสต็อปไว้ ไอ้วินาทีมันแล่นบ่ โอ้ย ว่ามันฝนสิตก บ่ลิ้นๆ จนเก็บคันฮ่มก่อน ว่าเห็นบ่นี่ ครับผม สวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้แล้วกะเข้ามาเบิ่งใหม่ครับผม มากินข้าวนำกันครับผม แล้วกะขออนุญาตใส่ฟิวบ้านๆครับผม มันเอาครับ เอาฝนสิตก เมื่อกี้ก็รินมาครับผม อาบน้ำเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะเฮ็ดแนวกิน โอ้ เมื่อย สาเหตุที่ผมใส่ไอ้ เจ้าล่ะ ผักหอมแดงพร้อมหัวน้อยนี่ครับ แบบนี้ ลงพร้อมกันกับเนื้อปลาก็คือเฮาอยากฮู้ว่าเนื้อปลามันสุกบ่ครับผม เฮาก็ตักหัวหอมแดงขึ้นมาบีบเบิ่ง เพราะว่ามันส่ำกันครับผม อันไอ้บีบหัวหอมแดงเละๆจั่งซี้ก็คือสุกครับผม มันจั่งบ่ได้ไปทาวตอนปลา มันจั่งบ่เปื่อยครับ มา อันนี้สิเป็นน้ำแจ่วกันพลาดท่าผสม บีบบักนาวใส่ครับ กินนำกันนะครับที่นี่ โอ้ ขมลำ สิเป็นต้มสูตรขมครับผม ต้นซาครับผม แต่ว่าอันนี้เฮากินแบบนี้คือกินเป็นยาเป็นสมุนไพรครับ สั่ง ซื้อทางออนไลน์ก็ได้ครับผมซุมื้อนี้ บอกเลย โอ้โหใส่ปลาเท้าออกเขาก่อน <laughs> ใส่เป็นต้นครับ สุดยอดครับผม เรื่องที่ปม มันเป็นสูตรนะครับก็คือ อินดี้สไตล์แบบอินดี้ครับผม เห็นญี่ปุ่นตัวนึงเต้นมาพอดีน้ำ สมหูมันเครื่องไหลบนหัวผม เลยเอาไปใส่ชีทีมน้องใส่ กระเสียบ คำว่าอินดี้ก็คือตามใจเจ้าของครับผม มันจะเป็นไส้ น้องเนยเหตุการณ์บ้านน้องเนยบ้านยาครับผมกินต้มเส้นไปเมื่อกี้ครับ แต่ก็ยังหลายผมเต็มหม้อหยาอยู่ ข้างหลังก็สิเป็น สวนมันก็เจ้ากำลังสิปลูกใหม่ครับเพิ่นเจ้าไอ้กลนไปแล้ว ช่วงใส่ เฮ้ย ลายพิง โฆษณา ไปกดข้ามโฆษณาครับเปิดลายพินต่างบรรยากาศยังไงอุ้ย กบให้มันกบเสียงรถครับผม เข้าเดือดแดด <coughs> แดดเริ่มมาแล้ว บกพริกหาเครื่องครับผม สูตรอินดี้ครับผม กะแซ่บกะโอเคครับผมลองเฮ็ดเบิ่งครับ เห็นอีหยังแบบหยิบๆจับๆใส่เลยก็ได้ครับผม เรากินได้ แล้วบ่ได้ใส่รสดีครับผมสูตรนี้ ต้มใส่ปลาแดก แจ่วยังใส่ปลาแดกเลยครับ โฆษณาให้อ้ายเพิ่นนำจังหน่อยผม ก็เพิ่นเอามาให้ <coughs> กิน ก็ตอบแทนบุญคุณในการโฆษณาให้นะครับ ก็แซ่บอีหลีครับผม สำหรับทักษ์อินดี้แซ่บคือแซ่บ บ่แซ่บคือบ่แซ่บผม แต่ปลาแดกอ้ายเพิ่นข้นอีหลีครับ <coughs> หมามากัดกันอยู่ข้างๆ เสีย โอ้โห ไปมา ไปมา มันบ่ได้มาเฟียกินข้าวเลยครับ ก็คือมันเป็นเดือน 10 อยู่บ้านของผมมันมีหมาแม่ตัวหนึ่งครับ จักหมาเหือกไม่เคยเต็มเฮียนอยู่ครับ เดี๋ยวนะ สี่ห้าตัวผมอยู่หลังกล่องหมา นี่อะไรหมาแฮะนี่เป็นหยังที่กัดกันใส่นี่ เบิ่งดูครับ เสีย ครับ ต้มปลานิลโล 8 ขีดครับผม แต่ว่าเครื่องก็ครบครับผม การันตีได้ครับ ลองหันเฮ็ด มีเครื่องแบบนี้ลองเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บ ลองต้มใส่ปลาแดกเบิ่งครับ บ่ต้องใส่รสดี ใส่ปลาแดกกับผงชูรสกับน้ำปลา กับมะขามเปียกครับผม ทำเป็นซากับซาใส่น้ำครับผม ฮะ ได้ อาจสิกินแบบฟีลเจ้าของจักหน่อยครับ เพราะว่าเฮากินผู้เดียว คันกินกับไอ้ <coughs> คนหลายๆ ก็การแต่งตัวก็สิดีขึ้นจักหน่อยครับผม แล้วกินผู้เดียวฟีลมันต้องออกเต็มที่ มันถึงสิแซ่บครับผม บ่แม่นว่านั่งกินผู้เดียว <coughs> กินหูฉลามก็อย่าครับผม ผมก็บ่เคยกินหูฉลาม แต่ว่าคันสิไปอยากอายค่อยๆ ตักกินทีละตอน ผมบ่เอาครับ ผมกินแจ่วบองดีกว่า นั่งย่อๆ ใส่เป๊ะๆ โลด ครับผม ซดตับมันก่อน กับบักพริก บ่ได้ถิ่มสกปรกเลยครับ พวกกั้ง ก็คือหมามันอยู่ใต้ตะแคร่ครับผม ใต้โต๊ะกินข้าวมาแล้ว ใช้เวลาเฮ็ดเบิดมื้อนะครับ โต๊ะกินข้าว ตัวสิออกมาได้แบบประมาณนี้ พอดีแม่มาจะสอบกันสิพอดีได้อุ่นกินร้อนๆ ครับผม น้องฟางกับกินไปแล้วครับผม กับต้มเส้นกับไอ้นี่ กินพร้อมเนย ว่าซั่นเนยเฮ็ดการบ้านอยู่ โอ้โห นี่ไง กระดูกอ่อน มาครับผม คลิปนี้ก็ขอปิด มันเริ่มอยู่ครับผม กินข้าวคำใหญ่โพดก็ขอปิดไว้สวยๆ งามๆ พอดีนะครับ ก็บ่ยาวโพดบ่สั้นโพดครับผม สำหรับคนที่แบบว่าครัวอนามัยกว่านี้หรืออิหยังก็อย่าครับผม ที่เฮ็ดบ่ถูกต้องครับผม ที่ทักษ์อินดี้เฮ็ดบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงนี้ครับผม มันได้ก็อย่า ถ้าเกี่ยวกับที่เว้าตรงเว้าหยังเกินไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอโทษขออภัยอีกรอบหนึ่งสำหรับคนบ่มักสไตล์ เขาเอิ้นสไตล์หยังก็ว่า สไตล์อินดี้ครับผม สไตล์อินดี้นะครับ ตามใจเจ้าของ อิสระ อิสระจักหน่อยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ อยู่แล้ว บ่รู้ว่าสิเว้าหยังตัว บ๊ายบายครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยๆ ครับผม เดินทางปลอดภัย ผู้ใดกลับมาเล่นบ้านปีใหม่ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ผมนำแน่นะครับผม